ขอบคุณท่านประธานครับ ขออนุญาตออกตัวท่านประธานครับว่า ผมพูดบ่อยพูดทุกวันขอเกินเวลาก็คงได้นะครับท่านประธาน ท่านประธานครับ วันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เรากำลังพิจารณาเอกสาร รายงานของสปสชเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่ง ถ้าจะว่าไปแล้วปีนี้คือครบ ปีที่ ยี่สิบ นับตั้งแต่ก่อกำเนิดสปสช ต่อไปนี้ผมจะพูดสปสชเป็นตัวยอดตลอดนะครับ เพื่อกระชับเวลา ครบ ยี่สิบ ปีของการก่อกำเนิดสปสชซึ่งคือกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ถ้าเปรียบเป็นมนุษย์เป็นผู้ชายนี่คือ ผู้ชายวัยฉกรรจ์ละ ใกล้จะเกณฑ์ทหารละ อาจจะบวชก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้น ได้เห็นความเติบโตก้าวหน้าพัฒนาของสปสชมาตลอด ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สองพันห้าร้อย หกสิบห้า คือคือสองปีที่ผ่านมาเอาตามรายงานกันแล้วกัน ความก้าวหน้าและความเจริญพัฒนานั้น ต้องบอกว่า ใช้คำว่ามั่นคง มั่นคงแล้วก็ยั่งยืน พอได้ แม้ว่ามันอาจจะไม่มั่งคั่งอย่างที่เรา ประสงค์เอาไว้ อย่างไรก็แล้วแต่ เมื่อสักสองชั่วโมงเศษๆมาเนี่ย ผู้แทนจากสปสชคงจะนั่งฟังอยู่ที่ห้องรอ เราได้มีการพิจารณาวาระหนึ่งคือพิจารณารายงานของกรรมาธิการคณะหนึ่ง ชื่อว่าผลกระทบของนโยบายหาเสียงเชิงประชานิยมของพรรคการเมืองไทยสปสชถูกพาดพิง ท่านคงได้ยินนะครับ ผมแล้วก็ท่านอาจารย์หมอเจต ได้อภิปราย ปกป้องท่าน เข้าข้างท่านนะครับ คือเราคิดตรงกัน ท่านเป็นผู้บริหารท่านเป็นผู้ดูแลผู้จัดการ สว เป็นผู้ตรวจสอบสปสชก่อกำเนิดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ขณะนั้นเราบอกว่า โอ้ประชานิยมสุดๆผมเองขณะนั้นผมโน้มเอียงไปในแนวนั้นนะฮะ ค่อนข้างจะเคืองและค่อนข้างจะ มีเนกาทีฟ ความคิดในเชิงลบต่อสปสช แต่ต้องบอกว่าผ่านมาทศวรรษที่หนึ่งผ่านมาสิบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมมีโอกาสอภิปรายสมัยสวสมัยแรก ตอนนั้นเริ่มชื่นชมท่านละ ทั้งๆที่เห็นตัวเลขเห็นเรื่องเงินเม็ดเงินต่างๆแล้วมันจะมีปัญหาไม่ผ่านมาสิบปีแล้วเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชักจะเป็นห่วงแล้ว พอเข้ามาทศวรรษที่สอง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย เราบอกว่าเม็ดเงินไม่มีปัญหาละ แต่ที่น่าภาคภูมิใจก็คือผลงานของท่าน ก้าวหลุดพ้นสิ่งที่เราเป็นห่วง สิ่งที่เราห่วงใยเนี่ยนะท่านได้มีการเจริญก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาไปมากมาย ตรงกับลักษณะคุณลักษณะของผู้ชายวัยฉกรรจ์ว่าเนี่ยใกล้จะเกณฑ์ทหารแล้ว รับใช้ชาติได้แล้วปกป้องประเทศชาติได้ท่านกำลังทำหน้าที่ปกป้องระบบสุขภาพของคนไทย สี่สิบเจ็ด ล้านคนได้อย่างน่าภาคภูมิใจ นี่ชมท่านก่อน ไปเดี๋ยวจะเริ่มตำหนิท่าน ยกที่สอง <laughs> เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าความน่าภาคภูมิใจนี้ ไม่เพียงแต่ที่จะบอกว่าสปสช.หรือหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ มันคงไม่ใช่ประชานิยมเหมือนที่เราคิดเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วแล้ว ด้วยแนวคิดด้วยหลักปรัชญาเรื่องระบบการบริหารจัดการเรื่องคุณประโยชน์คุณูปการที่ช่วยเหลือคนไทยกว่าเกือบห้าสิบล้านคนให้รอดหลุดพ้นจาก การล้มละลายขายบ้านขายตัวขายที่ขายนา ขายทรัพย์สินเพื่อไปจ่ายให้กับแพทย์โรงพยาบาลหรือที่ไหนก็แล้วแต่เพื่อดูแลรักษาสุขภาพของคนในครอบครัว ไม่เพียงเท่านั้นครับ สปสช.หรือหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก้าวหน้าถึงขนาด หลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ถูกใส่เข้าไปในรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว หมวด สิบหก การปฏิรูปประเทศ มาตรา สองร้อยห้าสิบแปด ชอช้างด้านอื่นๆวงเล็บสี่ ปรับระบบหลักประกันสุขภาพให้ประชาชนได้รับสิทธิประโยชน์ จากการบริหารจัดการและการเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพและสะดวกทัดเทียมกัน เพราะฉะนั้น เป็นที่แน่นอนครับว่า หลักประกันสุขภาพแห่งชาติไม่ใช่ประชานิยมในความหมายเชิงลบที่เราคิดหรือเราเข้าใจกัน ท่านกลายเป็นนโยบายสาธารณะเป็นนโยบายหลัก ที่ได้รับคำกล่าวขานคำชื่นชมจากแม้กระทั่งสหประชาชาติ ท่านอาจารย์ไกรสิทธิ์คนที่เคารพของผมท่านเป็นพยานได้ ท่านไปประชุมระดับโลกระดับสากลมาทั่วโลก ท่านได้รับคำชื่นชมแล้วก็ขอบคุณมาว่าคนไทยเราสามารถใช้สติปัญญาเนี่ยคิดในเรื่องนี้ได้ วันนี้ครบ สิบห้า ปี ของการสูญเสีย บุคลากรสำคัญท่านหนึ่งที่เป็นผู้คิด หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ท่านเสียชีวิตเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถ้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือครบ สิบห้า ปี ขออนุญาตอภิปรายกล่าวนามของท่านเพื่อเป็นที่กล่าวขานแล้วก็ ขอบคุณในคุณูปการคือท่านอาจารย์นายแพทย์สงวนนิตยาลำพงศ์ พรรคการเมืองไม่ได้เป็นคนคิดเรื่องสปสช.เรื่องหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ท่าน อาจารย์นายแพทย์สงวนนิตยาลำพงศ์เป็นผู้บุกเบิกเป็นผู้ริเริ่ม แล้วก็ท่านเป็นเลขาสปสชคนแรก แต่เสียดายที่ท่าน อยู่ไม่ดู ลูกของท่านอันเนี้ย เติบโตมาจนครบ ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นผมกล่าว ขอบคุณแล้วก็ชื่นชมท่านไว้ให้เป็นที่บันทึกไว้ในรัฐสภาแห่งนี้ กลับมาถึงรายงานของสปสช ทั้งเล่ม ผมดูเร็วๆแล้วเนี่ยก็เป็นดังที่ ท่าน คุณหมอเจตท่านอาจารย์เจตได้กล่าวไปนะผมได้มีส่วนอภิปรายให้ความเห็นในชั้นกรรมาธิการ ก็ความเห็นทั้งหมดก็อยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามนั้นเพียงแต่ว่ามันมีที่ผมจะ ตำหนิท่านละคราวนี้ครึ่งหลังนี้ตำหนิท่านละ ท่านเปิดดูในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสาม หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามคือการทำ Data สถิติข้อมูล ว่า เหตุผลหลักของการไม่ใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เมื่อไปใช้บริการสุขภาพแบบผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในและส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในแล้วก็ระบบการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค อันดับหนึ่งและอันดับสองของการที่คนไทยไม่ไปใช้บริการสุขภาพแบบบัตรทองสามสิบบาทรักษาทุกโรคอะไรเนี่ย เหมือนกันหมดเลยครับ ทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในแล้วก็สร้างเสริมสุขภาพ คือ รอนาน ช้า อันนี้จะเป็นสถิติอย่างเดียวนี่ไม่พอ ทุกครั้งที่เวลารายงานขอเวลาเพิ่มท่านประธาน ทุกครั้งที่เวลารายงานของสปสชผมจะพูดเรื่องนี้เสมอ เหตุผลอันหนึ่งของเรื่องช้าและรอนานคือความแออัด แล้วก็ระบบบริหารจัดการอะไรแล้วแต่ของสถานพยาบาลเพราะฉะนั้น ท่านต้องไปถอดบทเรียนเรื่องนี้เอากราฟสถิติหน้านี้นะหนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี่ย ให้เป็นบทเรียนว่า คนไทยไม่ไปใช้บริการ ตัวเลขเนี่ยยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหตุผลหลักก็คือช้ารอนาน ท่านจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไร นะครับอันนี้ฝากเอาไว้ จะฝากเพิ่ม มอตโต้หรือคำขวัญของท่านแม้กระทั่งของท่านประธาน ของท่านประธานบอร์ดกสทช ท่านรองนายกอดีตรองนายกอนุทิน ขณะกำกับสาธารณสุขขณะนั้นแล้วก็เป็นมอตโต้ของสปสชเองอยู่ในเอกสารคือ Leave no one behind ท้ายสุดนี้ผมขออนุญาตเพิ่มมอตโต้อีกอันหนึ่งฮะ Leave no one behind Care everyone on the way ท่านต้องใส่ใจสนใจ ทุกคนที่อยู่ในกระบวนถนนเส้นนี้ของระบบสุขภาพแห่งชาติ Care everyone on the way ทั้งบุคลากรแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ผู้ป่วยคนไข้ ทศวรรษที่สามที่กำลังจะเริ่มขึ้นนับจากนี้ไปเนี่ย ผมฝากเอาไว้ Care everyone on the way เนี่ยผมฝากเอาไว้หกเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง เรื่องปัญหาความแออัดผมว่าไปแล้ว ตอนนี้ฝากไว้แล้วนะ ที่ฝากเพราะอะไรครับท่านประธาน ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่วุฒิสภา สมาชิกวุฒิสภาชุดนี้จะได้มีโอกาสพิจารณารายงานของสปสช อีก สามสี่ เดือนกระผมแล้วก็ทุกคนในห้องนี้พ้นวาระไปแล้ว คราวหน้าเนี่ยงบแล้วก็รายงานปีหกหกเนี่ยท่านรายงานคนอื่นละ ฝากไว้นะฮะหนึ่งคือปัญหาเรื่องความแออัด ท่านจะคิดระบบอะไรก็แล้วแต่บริหารจัดการ digital health เรื่องฟา telepharmacy telemedicine หรืออะไรเนี่ยทำให้มันจริงจังใช้เม็ดเงินให้คุ้มค่าให้เป็นประโยชน์ อันที่สองที่ท่านอาจารย์ไกรสิทธิ์ได้อภิปรายขออนุญาตเอ่ยนามท่าน เห็นด้วยกับทุกคนครับ คือเรื่องการสร้างเสริมและป้องกันสุขภาพ โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ็น ซี ดี เราตก เอ็น ซี ดี ในเรื่องของ เอส ดี จี ท่านต้องไปแก้ตรงนี้แล้วต้องถอดบทเรียนแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ลำพังกสปสชทำอย่างเดียวไม่พอเรื่องระบบการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเม็ดเงินไปอยู่ที่ท่านเยอะนะฮะ ท่านต้องบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นเช่นสสส กรมอนามัย เป็นต้น ไปบูรณาการกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือการบ้านที่ฝากท่านนะฮะ เรื่องที่สามเรื่อง digital health นับจาก นี้ไปข้างหน้าเนี่ย ระบบ digital health เอ ไอ หรือระบบ telemedicine จะมีความสำคัญต่อระบบสุขภาพของประเทศอย่างมาก ท่านต้องไปร่วมมือบูรณาการกับ กระทรวงดีอี กสทช กระทรวง อว กระทรวงศึกษา และหน่วยงานอื่นกระทรวงสาธารณสุขท่านต้องไปจัดการบูรณาการเรื่องนี้ ทำให้อย่างเต็มที่ ระบบสุขภาพ มันเกิด disruption ครั้งใหญ่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า เมื่อมี โควิด สิบเก้า เข้ามา จากที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย disruption นี้ disruption ทั้งระบบสุขภาพและระบบ Digital Health มันกระโดดพรวดพลาดไป อย่างที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิด ท่านก็ทำมาแล้วท่านทำมาได้ กสทชขอไปสปสชเนี่ย หนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยคือที่พึ่งของคนไทยเมื่อปีหกสี่ หกห้าอย่างปฏิเสธไม่ได้ ถ้าไม่มีหนึ่งสามสามศูนย์ สปสชเป็นตัวหลัก ต้องบอกว่าระบบสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้ระบบสุขภาพของไทยล่มสลายได้นะครับ นี่คือคุณูปการที่เกิดขึ้นแล้ว ขอให้ท่านต่อยอดแล้วก็ทำต่อไป นะครับ อันดับถัดมาที่ผมจะฝากคือ ระบบสุขภาพผู้สูงอายุ เราไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา เม็ดเงินที่สปสช.ให้กับกระทรวงสาธารณสุขทั้งกรมควบคุมโรคกรมอนามัยกรมการแพทย์ยังน้อยนิดคิดเป็นหลักหัวเนี่ยหัวหนึ่งไม่กี่สิบบาท ท่านต้องไปดูแลเรื่องนี้ จัดระบบ Intermediate Care และ Long Term Care ให้ได้ดีมีประสิทธิภาพ อันนี้ฝากเอาไว้นะครับผมไม่ลงรายละเอียด เวลานี้ท่านมีนโยบายแจกผ้าอ้อม ภาษาวัยรุ่นเขาบอกว่าชิวๆท่านแจกผ้าอ้อมต่อหัวหัวหนึ่งกี่ผืนกี่ผืนให้เขาทำทำลงทะเบียนแล้วก็เอาไปเอาเอาไปเบิก ผมว่าไม่พอครับ ไม่รู้จัดซื้อจัดหากันยังไงนะฮะเรื่องนี้ ถัดมาครับ ผมมองเห็นท่าน อาจารย์พิทักษ์นั่งอยู่ในห้องนี้ ท่านไม่ได้ฝากผมแต่พูดผมพูดแทนใจท่านว่า ในทศวรรษที่สามของสปสช.ท่านไปดูแลเรื่อง ทันตสุขภาพ ของคนไทย ผมไม่มีเวลาลงในรายละเอียด มันมีอยู่ที่จะต้องทำเยอะแยะมากมายครับท่านจะได้ใจคนไทยไปเยอะแยะมากมายถ้าท่านไปทำเรื่องทันตสุขภาพของคนไทย โดยเฉพาะผู้ที่ใช้บัตรทองเนี่ย อุดฟันถอนฟันอย่างเดียวไม่พอระบบการเข้าถึงนี่ยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นทำให้ถึงทำให้พอ ทำให้มีประสิทธิภาพนะครับฝากเอาไว้ไม่มีเวลาลงรายละเอียด ก็มาอันสุดท้ายครับที่ผมฝากเอาไว้เมื่อกี้ที่บอกว่า leave no one behind care everyone on the way บุคลากร งานสาธารณสุขนับจากนี้ไปเนี่ยคนไข้จะไปโอเวอร์โหลดที่โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลขนาดใหญ่หรือโรงเรียนแพทย์เพราะอะไร เพราะรัฐบาลเขากำลังใช้นโยบาย บัตรประชาชนใบเดียวไปได้ทุกที่ คนไข้มันจะ up level โดยอัตโนมัติครับจากปฐมภูมิเขาไม่ไปแล้วเขาไปทุติยภูมิตติยภูมิเขาไปโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลจังหวัด โรงเรียนแพทย์ เวลานี้นำร่องไม่กี่โรงพยาบาลถ้าไปทั่วประเทศเนี่ย ท่านปวดหัวแน่ ท่านต้องไปคิดเรื่องนี้นะครับ Care everyone on the way ปล่อยเขา ทิ้งขว้างไม่ได้ไปดูระบบสวัสดิการไปดูเรื่องของขวัญกำลังใจไปดูเรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวกับบุคลากร งานมันจะโหลดแออัดคับคั่งที่โรงพยาบาลทุติยภูมิและ ตติยภูมิ ก็ฝากเอาไว้ตรงนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ นิดเดียวครับท่านประธานเป็นคำถามแล้ว รายงานที่จะไม่สมบูรณ์ถ้าบอกไม่พูดเรื่องงบดุล ผมถามแล้วกันครับไม่มีเวลาอภิปราย เอกสารเรื่องงบการเงินเนี่ยสินทรัพย์หมุนเวียนสินทรัพย์ ทั้งหมด ปีหกสี่กับปีหกสามเนี่ย ต่างกันหมื่นล้าน ท่านดูตัวเลขนะฮะ งบของปีหกสามเนี่ยสินทรัพย์ รวมเนี่ย หมื่นสี่พัน ล้านตัวเลขกลมๆ แต่ปี หกสี่ สองหมื่นสี่พัน ล้านเพิ่มขึ้นมาหมื่นล้านมันคืออะไรครับและ มันก็ไปถึงกระทบไปถึง หนี้ หนี้ของปีหกสามกับปีหกสี่ต่างกันหมื่นล้านทำไมมันเยอะแยะขนาดนั้น และก็ผลกระทบไปที่รายได้สุทธิของปีหกสี่ที่กับปีหกสามปีหกสี่เนี่ยขาดทุน สองพันสี่ร้อย ล้าน ขาดทุนเพราะอะไรครับเพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้ท่านช่วยช่วยอธิบายช่วยตอบนิดนึงแล้วก็ถามไปถึงว่า ปีหกสี่เนี่ย เราเริ่มมีเงินกู้จาก พรก.กู้เงินจากแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมของโควิด สิบเก้า แล้ว สรุปภาพรวมของปี หกสาม หกสี่ ถึงหกห้า ด้วยกันแล้วกันสปสช.ได้รับเงินกู้จากพรก.แก้ไขโควิดเนี่ยรวมทั้งหมดเท่าไหร่ เท่านี้ครับท่านประธานครับ